ไก่แจ้น้อยนะครับกำลังพักผ่อนนะครับ ไก่แจ้น้อยสีขาวหายไปตัวหนึ่งนะครับ ปกติจะมีสองตัวนะครับ พอดีว่ามีหมามากวนนะครับ มันจะเป็นหมานะครับ อาจจะโดนหมากัดนะครับ เสียดายมากเลยครับผม เหลือไก่แจ้น้อยสีขาว ตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีคู่ด้วย ก็จะมีปกติก็จะมีคู่หนึ่งนะครับ เสียดายเสียดายครับ โดนหมาเอาไปกินซะแล้วครับผม เหลือตัวเดียวเลยทีนี้สีขาว หมาจะชอบมากวนนะครับ เวลาคนไม่อยู่เนี่ย สำคัญเลยเจ้าหมาเนี่ย อันตรายมาก ไก่โดนหมากัดไปหลายตัวแล้วครับ